ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีและแนวทางครับสำหรับ มือใหม่หรือช่างที่ทำอู่อยู่ครับเผื่อบางทีอาจจะมี วิธีต่างๆที่มาเสนอกันครับก็เดี๋ยวมาดูวิธี ถอดเพลานะครับ โดยไม่ต้องตอกครับเพราะว่าตอกบางทีก็ปวดแขนมากเลยนะค้อนมันพื้นที่มันแคบอะครับเดี๋ยวเรามาใช้ตัวงัดครับตัวงัดตัวนี้นะครับ ก็ต้องดูรุ่นนะครับว่าไอ ขามันเท่าไหร่ไซส์มันเท่าไหร่มันจะเข้าตรงเพลาเราได้พอดีไหม ตัวนี้ของผมงัดของอันติดดูโออยู่ครับเป็นเกียร์ธรรมดาครับมันจะเข้าตรงหัวเพลาได้พอดีเลย แต่สำหรับเป็นฝั่งเส้นยาวนะครับเพราะว่าเส้นยาวมีพื้นที่นะครับอ่าส่วนฝั่งสั้นมันมันเอาตัวนี้ยัดเข้าไม่ได้ครับเราก็ต้องใช้เป็นตัว แม่แรงงัดเอ่อตัวนี้ครับเป็นเหล็กงัดเหล็กปากแบนนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ ดันงัดอย่างนี้ครับ นี่ฮะเอาเกาะไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มือผลักอย่างนี้ครับเดี๋ยวมันก็จะหลุดครับเดี๋ยวมาดูเลยครับ ตัวนี้ครับ ฝั่งยาวมันจะมีพื้นที่นะครับฝั่งยาวมีพื้นที่เดี๋ยวส่องให้ดู ฝั่งยาวจะมีพื้นที่ครับส่วนฝั่งไอ้สั้นมันจะติดตรงคานปีกปีกไอ้ เขาเรียกปีกนกครับตรงนั้นนะมันยัดเครื่องมือตัวนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเรา ใช้ตัว สลักตัวนี้แล้วกัน เป็นตัว ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามอินเทอร์เน็ตก็มีเดี๋ยวจะลองงัด มางัดดูไอ้ฝั่ง เส้นยาวมันก่อนแล้วกัน ข้างในจะมืดหน่อยนะครับตัวนี้นะฝั่งยาวฝั่งเส้นยาวจะอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฝั่งเส้นยาวนะครับ ฝั่งเส้นยาวก็ เราใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับมันมีพื้นที่นะครับตรงนี้เว้าส่วนเว้าพอดีเลย ตัวนี้นะครับงัดเข้าไปแหย่เข้าไปเลยครับนี่ครับเข้าไปช่องนี้เลย อ่าแล้วก็ถ้ามีไอ้ พื้นที่มันน้อยใช่ไหมถ้าถ้าไม่มี บล็อกเออหรือหรือท่อแป๊บครับก็เสียบรูนี้นะครับเพื่อจะเพิ่มขัดกำลังครับเดี๋ยวผมขอใช้ตีนขัดไว้ก่อน อ่าอย่างนี้นะฮะ พื้นที่มันจะคับแคบหน่อยแล้วก็มืองัดเลยครับจับเพลาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอโอ้ยไม่มีพื้นที่เลยแป๊บนึงฮะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเอาดูแคปเดี๋ยวเดี๋ยว นี้นะครับพอดีทำคนเดียวนะครับนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมือจับเพลาไว้ให้มันตรงๆครับ จับเพลาไว้เลยครับเส้นหนึ่งอ่าแล้วก็งัดเลยครับงัดแรงๆครับ ดึงด้วยนะครับ เอ้ยอ่า อ่านี่ครับหลุดแล้วครับ อ่า โอ้ย อุ๊บโอ้ยหลุดแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ครับเพลา มันจะเข้ามาตะขอเกาะตรงนี้พอดีเลยครับแล้วก็ แหย่เข้าไปมันจะเข้าร่องพอดีนะฮะแล้วก็งัด งัดผลักออกครับมันก็จะดันออก เดี๋ยวไปดูฝั่งสั้นกันเลยฝั่งสั้นก็จะพื้นที่จะแคบหน่อย ฝั่งสั้นนะครับ ตัวนี้ฝั่งสั้นนะครับก็ใช้ ตัวนี้นะครับแหย่เข้าไปตรงร่องนี้ครับแหย่ดีๆนะครับ แหย่เข้าไปร่องนี้เลยครับให้มันขัดลำตรงเพลาพอดีนะครับ อย่างนี้นะฮะ อ่าแล้วก็จับแน่นๆนะครับอืมแล้วก็จับเพลาไว้นะครับแล้วก็ผลักนะครับผลักแรงๆนะครับ อืม ให้มันขัดตรงพอดีเลยครับอืม นี่ฮะ ตรงนี้ฮะเนี่ยตัวนี้ขัดออกนะครับ ตัวนี้ครับ เส้นสั้นก็ใช้ตัวนี้งัดนะครับ แฉลงปากแบนนะครับขัดตรงนี้เลยครับ ขัดร่องแล้วก็เอามือผลักนะครับปุ๊บปุ๊บหมุนไปหมุนมาแล้วก็มือจับตรงนี้ให้นิ่งนะครับให้มันอยู่ตรงศูนย์กลางพอดีนะครับอย่าให้มันเบี้ยวอย่าให้มันงอ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับตัวนี้ ตัวนี้เสียบล็อกเข้าไปเลยครับงัดครับผลักออก ผลักปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลุดเลยครับก็เป็นวิธีและแนวทางครับสำหรับมือใหม่และ สมาชิกเพื่อน ช่างๆทุกคนครับก็ไม่ต้องเสียแรงไปตอกนะครับใช้วิธีงัด ก็ออกครับ รู้เทคนิคแล้วก็ค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวก็หลุดเองครับเพราะว่าบางคนท้อนะครับบางคนเปลี่ยนเพลาเป็นยางหุ้มเพลาถอดไม่ออกทั้งวัน มันก็มีเทคนิคของแต่ละคนครับบางคนก็ตอกนะรอยตอกก็มีฮะ บางคนก็ใช้ลิ่มตอกนะครับตอกสลักตรงนี้ฮะ แต่พื้นที่มันแคบครับก้มแล้วก็ค้อนหล่นใส่หัวอีกอ่ะตัวนี้ ถ้ามีวิธีไหนก็ลองทำดูนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ